ที่ผมอะมาจบที่หุ้นปันผลเนี่ยมันมี story อยู่ ต้องเล่า background นิดนึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมคือทำทำกิจการเนอะแล้วก็มีเงินสดเข้ามาเรื่อยๆประมาณหนึ่งสองอาทิตย์ที่แล้วผมไป รายการของลงทุนแมน ผมขึ้นเวทีพร้อมกับท่านดรนิเวศ
ครับ
นะหัวข้อ Dividend King ด็อกเตอร์เนี่ยคำแรกเขาก็บอกเลย
ว่า
หุ้นปันผลเนี่ยไม่มีใครเขาเล่นกันหรอก มันเป็นหุ้นแม่ม่ายผัวตาย เข้าใจความหมายไหมแม่งเหมือนประมาณแบบไม่มีใครเอาอ่ะเออนี่คือความจำกัดความของเขา
อ่าอ่าอ่า
แต่สำหรับผมเนี่ยเมื่อก่อนผมทำกิจการ แล้วผมมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ แต่ต้องบอกว่ากิจการผมอ่ะมันยุ่งมาก
ครับ
คือผมทำฟาร์มปลาส่งออกซึ่ง operate เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมไม่สามารถที่จะตามตามกราฟขึ้นลงดูไอ้ตัวนั้นตัวนี้วิเคราะห์หรืออะไรเงี้ยทำอะไรไม่เป็น
อืม
มีเงินแต่ทำอะไรไม่เป็นต้องทำไง ง่ายที่สุดเลยนะ ซื้ออพาร์ตเมนต์หรือสร้างอพาร์ตเมนต์ให้คนเช่า เพราะสมัยก่อนเนี่ย แต่ต้องบอกซีเคอย่าเพิ่งเถียงนะ
เหเหตุการณ์นี้ปีไหนพี่เหตุการณ์นี้ปีไหน
อ่าอย่าเพิ่งเถียงนะ ก่อน เออตอนนี้ผม สี่สิบหก ใช่ไหมถอยหลังไปยี่สิบ
ครับ
ปีที่แล้ว สมัยนั้นน่ะราคาของที่ดินมันยังมันยังมีแนวโน้มปรับตัวขึ้น
ครับ
บุญภาวาสนาส่งน้ำท่วมปี ห้าสี่ จากที่คิดว่ามันจะขึ้นมันก็ไม่ขึ้น มันนิ่งหมด แต่ผมโชคดีตรงที่หนึ่งผมเนี่ยเอาเงินสดไปสร้าง เพราะว่ากระแสเงินสดผมดี ผมไม่ได้ใช้เครดิตธนาคาร น้ำท่วมเสร็จอัตราการ return ของอพาร์ตเมนต์เนี่ยผมบอกเลยนะ ไม่มี สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใครบอกคุณว่ามีห้องเช่าให้คนเช่าและได้ สิบเปอร์เซ็นต์เขาเขาโกหกเป็นไปไม่ได้
อืม
ได้เนี่ย เขาจะบอกว่าประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาคิดจากจำนวนผู้พักที่เต็ม ถ้าไม่เต็มเหลือ ห้า แล้ว แล้วคุณยังต้องเสียภาษีนู่นนี่นั่นต้องเสียค่า operate อีก
อืม
เบ็ดเสร็จคุณถึงตัวไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ก็มีคนมาบอกว่าทำไม you ไม่ไปซื้อหุ้นนะ
อืม
ซื้อหุ้นเกี่ยวกับโรงแรม ซื้อหุ้นเกี่ยวกับที่เขาเป็น chain อสังหาซื้อหุ้นร้านอาหาร
ครับครับ อ่า
ซื้อหุ้นแบบ สัญญาเช่าสนามบินก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับอ่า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 
คือไปซื้อหุ้นตัวดีๆ ที่มันปันผล หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์แล้ว you ไม่ต้องทำงาน you เอาเงินไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปทุกเดือน ทุกปีทุก quarter เขาเอาเงินมาให้เราใช้ จากนั้นเนี่ยผมก็เลยขายอพาร์ตเมนต์ทุกตึกขายเรียบเก็บเงินสดมาเข้าหุ้นอย่างเดียว แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำหุ้นเติบโตไม่ได้ดูพวกนี้เพราะว่าคืองานเรายุ่งมากเราก็เลยบอกโอเค
อืมอืมอืม
งั้นเราดูหุ้นปันผลที่มันยั่งยืน และมันปันผลสม่ำเสมอต่อเนื่อง อันนี้ก็คือที่มาของผมในวันนี้ หลังจากที่เราเริ่มเข้าหุ้นเนี่ยประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี ผมไม่เคยใช้เงินเลย ทุก dividend ที่ออกมาเราทบเข้าไปทบเข้าไป แถมเรายังมีกระแสเงินสดจาก Active Income อีก ผมผสมสองทาง
ครับ
ทุกวันนี้พอร์ตผมมันเลยโตมาก